สวัสดีครับผมนาย PUNNAVID คำฤทธิ์นะครับผม รหัส นักศึกษา 031 นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอให้กับอาจารย์ พรชัยทองอินทร์นะครับ เกี่ยวกับการ เขียนโปรแกรมนะครับ โดยการใช้ภาษา Python นะครับในการเขียน แล้วก็ข้างในโปรแกรมนะครับจะมีการ สร้าง function ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้งานนะครับ function ก็คือ เป็นส่วนของโค้ดนะครับที่โปรแกรมสามารถเอามาทำงานในวัตถุประสงค์บางอย่างนะครับ โดยเราสามารถ เรียกใช้ตามที่เราต้องการก็ได้นะครับผม เดี๋ยวอย่างเช่น ผมจะเปิดโค้ดเลยนะครับว่าข้างในที่ผมเขียนนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมได้เขียนมานะครับ ก็คือโปรแกรมแปลงสกุลเงินไทยบาทเราเนี่ย ให้มันเป็น อีกสกุลเงินอีก 4 สกุลเงินของประเทศอื่นนะครับผม ในที่นี้ครับผมก็ใช้มันแปลงเป็น 4 ประเทศ 4 สกุลเงินนี้นะครับ ก็คือเงินดอลลาร์ เงินวอน เงินเรนมินปี้นะครับ กับเงินเยนนะครับผม โดยที่เราเอาเงินไทยนะครับ เราไปแปลงนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ แรกนะครับ ผมได้ทำการเขียนปริ้นไปว่าโปรแกรม แปลงสกุลเงินนะครับ by PUNNAVID 031นะครับ เป็นชื่อของผมนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นการกำหนด เป็นการสร้าง function ขึ้นมาครับผมก็คือ def ย่อครับ define นะครับคือการให้ความหมายนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็คือชื่อ function นะครับผม ได้ตั้งชื่อมันว่า us_money นะครับ ก็คือให้มันเก็บ ก็คือค่าของเงินดอลลาร์นั่นแหละครับ ส่วนข้างในนี้นะครับก็คือตัวแปรนะครับผม ตัวแปร t กับ us นะครับเป็นพารามิเตอร์นะครับ ผมได้ตัว t นี้ก็คือการกำหนดค่าของเงินบาทไทยนะครับ จากผู้ใช้งานนะครับที่จะได้ input เข้ามานะครับผม ให้ผู้ใช้ input เข้ามานะครับ อันนี้ ส่วน us นะครับผม ส่วน us นะครับผมได้กำหนดไว้ให้มันเป็นอันนี้นะครับผม 0.03033 นะครับ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ระหว่างเงินเปรียบเทียบเหมือนแบบ เงิน 1 ดอลลาร์ของเขานะครับ เท่ากับเงิน 0.03033 นะครับ 1 ดอลลาร์ของเขานะครับผม ต่อมานะครับก็คือ return นะครับ นี่ return นะครับ โดยเป็นการ return ค่านะครับ ค่าผลคูณของ T กับ US นะครับ ก็คือผลคูณของเงินบาทไทยกับเงินดอลลาร์นะครับ ที่เราได้กำหนดไปนะครับผม ก็คือให้มัน return ค่าให้มันคูณกันนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ ใน 1 function นะครับผม ส่วน function อื่นๆก็เหมือนกันครับผม อันนี้เป็นของเงินวอนของเกาหลีนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผม ผมก็ ก็ define ขึ้นมา define นะครับแล้วก็ ตั้งชื่อ ของเงินวอนนะครับเป็น von นะครับ won นะครับ won underscore money นะครับ ข้างในก็จะเป็นเหมือนกันครับตัว t นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เก็บค่าของอัตราแลกเปลี่ยนของเงินวอนนะครับผม ในส่วนของ ครับในส่วนของ function ก็มี4 function นี้นะครับก็คือ4สกุลเงินก็จะทำไว้อย่างนี้นะครับให้มันเป็นการคำนวณแทนนะครับ ต่อมานะครับส่วนของ บรรทัดที่มันจะแสดงขึ้นหน้าจอนะครับนี่ ครับ ส่วนนี้ ก็คือตั้งแต่1ข้อที่1 choice ที่1ถึง4เนี่ยให้มันปริ้นระหว่าง ชื่อสกุลเงินของประเทศต่างๆนะครับ4อันนะครับ ต่อมานะครับ แต่ว่าในส่วนของนี้นะครับไม่ได้เอามาทำในการ คำนวณนะครับก็คือให้มันโชว์ขึ้น หน้าผลรันแค่นั้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือนี่ครับ เป็นการ input นะครับจากผู้ใช้งานนะครับผมให้ผู้ใช้งาน input นะครับ คือให้ x เนี่ยเก็บค่า input ของผู้ใช้งานที่ว่าให้ผู้ใช้งานอะเมื่อผู้ใช้งานเลือก choice สักอันหนึ่งนะครับกรุณาเลือกเงินที่จะแปลงนะครับ เลือกสกุลเงินที่จะแปลงสมมติผู้ใช้งานเลือกเป็นของดอลลาร์ใช่ไหมครับก็ ใส่เลข1เข้าไปอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับใส่เลข1เข้าไปก็ x เนี่ยก็จะมาทำงานในเลือกมันก็จะหาในเงื่อนไขนั้นนะครับว่ามันตรงกับอันนี้ไหมถ้า เลือก1มานะครับมาดูใน if x นะครับเป็น1ถูกต้องมันก็จะทำงานใน if อย่างนี้นะครับผม แต่ถ้า มัน x เนี่ยผู้ใช้งานเป็นเลข2เนี่ยก็จะทำงานใน if else นี้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็คือ t นะครับ พอมันถามสกุลเงินที่จะแปลงเสร็จก็จะมา พอผู้ใช้งานเลือกเลข1อย่างนี้นะครับ ก็ enter ลงมาครับก็จะ ถามว่าใส่จำนวนเงินนะครับ t นะครับที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับก็คือเก็บค่าเงินบาทของไทยนะครับผม สมมติผู้ใช้งานเลือกสัก50ไปอย่างเงี้ย50ไปนะโอเค ทีนี้ เรากำหนด x ใช่ไหมครับมันก็จะมาทำงานใน if ใช่ไหมล่ะ ทำงานใน if นะครับมาดูกันว่า if คืออะไรนะครับ เมื่อผู้ใช้งาน เมื่อ x เนี่ยเป็น1เมื่อ x นี้นะครับเป็น1นี่นะครับก็ทำงานใน if นี่ครับเมื่อ x เป็น1ก็จะให้ ทำงานในเงื่อนไขนี้ a นะครับ a ในที่นี้นะครับผมกำหนดให้มันเป็น เก็บค่าผลคูณครับนี่ครับ ก็คือการเรียกใช้ function นะครับที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับผมนี่นะครับ ข้างต้นนี่ ครับ อันนี้นะครับ US money US underscore money นะครับผม แล้วเรียกชื่อนี้มาใช้ปุ๊บทีนี้แล้วก็กำหนดค่า argument ให้มันนะครับผม แล้วกำหนดค่า argument ให้มันข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ค่า t นะครับก็มันก็จะรับค่าที่ผู้ใช้งานนะครับได้input เข้ามานะครับผม ผู้ใช้งานได้ input เข้ามานะครับเป็น 50ใช่ไหมที่เราพูดไปนะครับผม ก็ t ก็จะเป็น 50ส่วนค่า us นะครับ นี่ครับในที่นี้ ถ้ามีตัวแปร 2 ตัวข้างในนะครับเราก็ต้องใส่ตัวแปรก็ต้องใส่ค่าให้มัน ถูกให้มันครบตัวแปรมันนะครับผมสมมติมี 2 ก็ต้องใส่ 2 มี 3 ก็ต้องใส่ 3 อย่างนี้นะครับ ผมให้ค่า us ของมันอยู่ที่ 0.03033 นะครับก็คือเป็นค่าอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงิน ของเงินสหรัฐนะครับของเงินดอลลาร์นะครับผมอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ จะอยู่ที่นี้ครับซึ่งค่านี้นะครับมันก็ในโลกความจริงนะครับก็มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆครับมันไม่ได้คงที่เหมือนในโปรแกรมนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมยกตัวอย่างมาเฉยๆนะครับผมก็คือค่านี้เขาคงที่อยู่ที่นี่นะครับผม ต่อมานะครับ พอเรา กำหนดค่าแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ พอเรากำหนดค่ามันแล้วนะครับผมอันนี้เป็น50ใช่ไหมครับอันนี้เป็น 0.3 นะครับมันก็จะ ไปแทนค่าข้างในนี้นะครับผม ค่านี้เป็น50ก็ค่านี้เป็นเท่านี้มันก็จะไป ทำงาน มันก็จะไปแทนค่าในนี้นะครับ t <coughs> ในตัวแปรพารามิเตอร์นี้ก็จะเป็น50นะครับ ก็จะเป็น argument แล้วทีนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น 0.03 นะครับ นะครับ ต่อมานะครับมันก็จะ return ค่านี้ครับโดยจะเอา t กับ us เนี่ยไปคูณกันนะครับ return ค่าเป็นผลคูณออกมานะครับ พอมันคูณกันเสร็จนะครับ <coughs> พอมันคูณกันเสร็จนะครับก็จะมาเก็บค่าใน a นะครับผม a ของเราก็จะกลายเป็นผลคูณ2ตัวนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับแล้วก็ผมก็สั่งให้มันพิมพ์นะครับ มันจะพิมพ์บอกว่า จำนวนเป็นจำนวนนะครับ และค่า a นะครับก็จะมาแสดงอยู่ในนี้นะครับ สมมุติว่า อันนี้นะครับ ก็คือ3แล้วก็เครื่องหมายจุลภาคนะครับก็คือ3คอมมานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับสมมุติว่า 100,000 ใช่ไหมครับ มันก็จะนับจำนวนหลักมา1 2 3ก็จะใส่คอมมาที่1นะครับอย่างนี้นะครับ ต่อมาจุด 2f นะครับก็คือทศนิยม2ตำแหน่งนะครับผมอย่างเช่น ผลออกมามันได้ 1.234 อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้ มันก็จะจุด 2f เนี่ยก็จะโชว์แค่2ตำแหน่งนะครับทศนิยม2ตำแหน่งข้างหลังนี้นะครับผมถ้าเราใส่เลข3ก็จะ โชว์หมดนี่นะครับผม จุด3ก็จะโชว์หมดนี่นะครับ ต่อมาจุด format A นะครับ ก็คือจุด format นี่ก็ ทำงาน ต้องใช้คู่กับจุด 2f นะครับ มันถึงจะแสดงผลออกมานะครับผม ส่วน a เนี่ยก็คือให้มัน รันผล a นะครับ รันตัวแปร a ออกมานะครับผม ของตัวนี้ ต่อมาถัดมานะครับก็คือ end นะครับ คือ จบเมื่อจบประโยคนี้นะครับ ก็จะ มีข้อความที่ว่า USA ครับ ก็คือ มันเป็นตัวย่อนะครับของ สกุลเงินดอลลาร์เขานะครับผม ก็ผมได้ตั้งไว้เป็น USA USD นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนอื่นก็จะทำงานเหมือนกันนะครับผมทำงานเหมือนกันเลยนะครับ คือถ้าผู้ใช้งาน เลือกเป็นของอันนี้ ถ้าผู้ใช้งานเป็นเลือกหมายเลข2นะครับ เลือกหมายเลข2เนี่ย มันก็จะทำงานใน if else นี่ครับ x เป็น2นะครับ มันก็จะมาทำเราก็จะดึง function won มาใช้นะครับผม ไม่ใช่เราไม่ได้ดึงอันนี้มาแล้วนะ เราดึงเป็น won มานะครับผม เป็นชื่อ won underscore money นะครับ ก็จะทำงานเหมือนกันกับอันแรกที่ผมได้กล่าวไปนะครับผม แต่ถ้าผู้ใช้งานไม่ได้เลือก choice 1ใน 4 นี้นะครับผม ถ้าไปเลือกหมายเลข6อย่างเงี้ย มันก็จะโชว์ error ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ error ขึ้นมานะครับ ในต่อไปผมก็จะไปรันให้ดูเลยนะครับว่า ผลรันมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม พอรันออกมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนที่เราเขียนในโค้ดนะครับ คือ แสดงข้อความว่าโปรแกรมแปลงสกุลเงินนะครับผม by PUNNAVID 031โอเค ต่อมาก็จะ print 4 choice นี้นะครับ ก็คือเป็น ให้ดูว่าให้ผู้ใช้ได้ดูว่า มีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับผม สมมติที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะ เราใช้ เป็นดอลลาร์แล้วกันนะครับ ผู้ใช้งานได้เลือก1หมายเลข1ไปนะครับผม แล้วก็คลิกหมายเลข1ก็ enter ทีนี้เราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ 50 นะครับ 50 บาทไทยเรานะครับผม นั้นแล้วก็กด enter ผลออกมาก็จะกลายเป็นจำนวนนะครับ 1.52 ดอลลาร์นะครับผม ก็คือ 1 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผม 50 บาทของเรานะครับ ก็เท่ากับ 1 ดอลลาร์ของเขานะครับ 1.52 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือเอา เป็นของจีนแล้วกันนะครับผม จีนนะครับ สกุลเงินชื่อของเขาก็คือเหรียญหมินปี้นะครับผม ของจีนนะครับ เลือกของจีนก็หมายเลข3ใช่ไหมครับ ใส่จำนวนเงินนะครับ เอาสักประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับ enter อ๋อ รันไม่ได้เพราะว่าโค้ดเราเขียนผิดนะครับผม ผมตะกี้ใส่เป็นตัว e นะครับผม มันรันไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็น format นะครับผม อันนี้ผมได้ ลืมดูนะครับผม โอเค โอ้ทำไมทำอะไรไม่รู้ โอเคครับ เราแก้เรียบร้อยแล้ว เรารันใหม่นะครับ รันใหม่ โอเค นะครับ เรียนหนึ่งปีนะครับ เราเลข3นะครับผม enter 1,500นะครับ โอเค enter อ๋อ ที่เรารันไม่ได้ตะกี้นะครับ ก็คือตัวแปรนะครับผม มัน ตัวแปรที่เราตั้งมาในพารามิเตอร์นี่นะครับผม กับนี้นะครับ ใน local variable นะครับ ก็คือมัน เป็น4ตัวนะครับ มันยังไง มันไม่อ่านนะครับผม ผมก็ ลบมันซะ ให้มันมี3ตัวนะครับ เป็น HOU นะครับผม ท่านี้นะครับ แล้วก็จะมารัน ดูใหม่นะครับผม โอเคนะครับ เราตอนนั้นเราเลือก3นะครับ เป็นเงินจีนนะครับ โอเค 1,500 บาท นะครับ โอเคนะ ก็ได้แล้วนะครับ ก็คือ จะเป็นจำนวน 289 เหรียญหมิ่นปี้นะครับผม ของเงินจีนนะครับ ส่วนถ้าในอีกอันหนึ่งนะครับผม ถ้า ผู้ใช้งานนะครับ เลือก หมายเลขอื่นนะครับ เช่นหมายเลข9อย่างเงี้ย ไม่ตรงเงื่อนไขสักอันใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะให้ใส่เงินอยู่ แต่มันก็จะขึ้น error อย่างนี้นะครับผม โอเค นะครับ ซึ่งการทำงานก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ได้แก้โค้ดกันด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าผิดพลาดเหมือนตะกี้นะครับ ผมก็ผิดพลาดนะครับผม 2 จุดด้วยกันนะครับ ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ